นี่ นี่ เออบับ นี่ไง นี่ บับนี่ เอ๊ะ ได้กินแล้วบัดเนี่ย
Der
เอ๊ เฮ้ย เฮ้ยต้องแบบนี้ เห็นมั้ยล่ะ ของแท้ นี่ โอ้โห นี่ครับ ด้วยเข้าไป อือหือ อร่อยมาก อืม อือหือกรอบ อือหือติ อือหือ โอ้โห อือหือ อือหือช่ำๆเลยใช่ไหม เนี่ยช่ำๆโอ้โห โอ้โห จุ่มปึ๊บขึ้นมา อือหือ อือหือ ความหวานมันอยู่หมองเนี่ย อืม เนี่ยโอ้โห อือหือสุดยอด อือหือ โอ้โห เนื้อกระฉ่ำ แบบ อือหือ อือหือ นี่ อือหือ เนื้อไก่ดีกว่า โอ้โหหลุด หลุดเสียดาย อือหือ อื้อหือ ดอกไง จวด อื้อหือ สุด อื้อหือ สุด